หายอีกแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่าฮักและกึ๊ดเติงหาทุกๆ ท่านทุกคนครับ นี่เข้าป่าเนาะ
จ้า
หาเห็ดครับ เห็ดจะหลงเหลือให้ได้เก็บกันเนาะครับ
ผืนดินยังซุ่มอยู่เด้เนาะ
ครับ
ไปเก็บเห็ดกันจ้า มาฮอดโฮมเห็ดละ
ครับ
โอ้ย ขึ้นมากันนั่งเซามีแฮงก่อน <laughs> เพื่อสิปีนขึ้นมาถึง ขึ้นดอยทุกมื้อก็ยังขาอ่อนอยู่เนาะ
ครับ
อุ้ย นั่นเม็ดน้อย
น้อยก็มีอยู่เนาะ เอาเรื่อยๆ อยู่ครับ
ดอกแรกแหกหมานตัวนี้ โอ้
เนาะ
หมานมันหมาน
ครับ สาวแนทนั่งท่า มีกี่ดอกครับสาวแนท
มาบ่ใช่ มีดอกหนึ่ง อันครบนี่ก็มีดอก
<laughs> ผมละดอกครับ ดอกที่สอง นี่ปะแล้วครับ
นี่ก็เป็นจุ่มอยู่เนาะ คนได้แดด
ดอกที่สองของวันนี้เนาะ ครับ
มื้อนี้หมอกบ่หนา แดดสว่างไสวเลย
พอห่มทั้งหลุมเนาะ
ห่มสาม
ตรงนี้ก็ อากาศก็เริ่มเย็นๆ แล้วครับ ตอนเช้าเนาะ นี่ก็ เห็ดเนี่ย
เป็นเห็ดดิน
หันสักดอกเนาะ
บ่มีสักดอกเลยคมเนี่ย
รีบไปหันนะครับ
คมนี่ออกดีที่สุดเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่เห็นสักดอก เมื่อขึ้นมายังได้อยู่
ไปหาไปห่มอื่นครับเนาะ ก็เสาะไปหาไปครับ มาเลาะผ่อเห็ดตะไคร้เนาะ ปลาจีอยู่เนี่ย
ด้านนี้ นี่ออกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ครับ ครับ
มือทางผีนี่ก็
เห็ดตะไคร้ เห็ดก่อแดง เห็ดทั่วไปก็เริ่มหายากแล้วเนอะ <laughs> เอาห่างๆ เนาะ
จักนี่ออกนัก
ครับ
มื้อนี้บ่ใครออก คือว่ามีคนลงมา
เคยออกเลยเนาะ
บ่มีละ
ครับ บรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งครับดู
รอหาข้างทางกันนะ
ครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศโปร่งๆ นู่นหันสองบ่าวเตียวขึ้นบนมาเนาะ ผมบนก็มีครับ
โอ้ นี่บ่าวใส่นี่ดอกหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
โอ้
<laughs>
หันละ หันละ
ข้างทางนี่
โอ้ ดอกจัดไง
พอตำน้ำพริกได้อยู่จ้ะเนาะ
โอ้ ได้อยู่ครับ ตำน้ำพริกหอมๆ เนาะ
จ้า
เห็นแล้วดอกบาน
โอ้ นี่เจอแล้วหนึ่งดอกวะ นี่ โอ้ จ้ะ บานงามๆ เลย กำลังบานมื้อเช้า
ครับ ขาวอยู่เนาะ ครับ เม็ด
งามอยู่
ครับ
ถ้าไผมันมาเก็บ
เม็ดมันน้อยเนาะ เม็ดเต็มอยู่ครับ
เปลือกบางอยู่แล้วเนาะ
ครับ โอ้ เห็ด ดอกเดียว ครับ
นี่จุ่มหน่อยเพิ่น เอาไว้ก่อนจุ่มหน่อย
ครับ จุ่มหน่อยก่อน
บานเปิง
ๆ บานกำลังหวาน
จ้ะ
มีกี่ดอก
มีหนึ่งดอก
โอ้ สีกำลังงามเนาะ
จ้ะ ครับ อากาศบ่ค่อยร้อนเนาะฮะ คนเลยบ่ค่อยออก
อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ สกัดหันแดงๆ ให้ดอกเนอะ มีอยู่เนอะ ดอกงามๆ โอ้
โอ้ย
โอ้ มีดอกหนึ่ง
ออกอยู่ เพิ่มละดอกคือกัน
มันจีนะครับ มันจี จี จี
จี จีอยู่ จีเล็กจีน้อยก็บ่พ้นตาบ่
พุ่น พุ่น พุ่นดอกหนึ่ง
รอบนอกเริ่มห่างเนาะ
ครับ
ไปนั่นรอบข้างในป่าใกล้ๆ ในของบ่าวก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ มันมีอยู่เด้เนาะ ได้เต็มตาอยู่ รอบนอกห่าง
เห็ดตะไคหนึ่งดอก
บ่อยากให้หมดฤดูเห็ดเลยเนาะ
ครับ ก็เติงหาเนาะ
เออ คิดฮอดเห็ดเด้
เติงหาเห็ด รอถึง 4-5 เดือนไปตั้งหน้าเนาะ
เกือบจะได้เก็บเธออีก ออกมาให้ฉันเก็บทุกวันเด้อเห็ด อย่าเพิ่งหมดเลยบ่ นี่บ่ห่มเลย นี่เสียงเดียวเอง ขอเวลาเดินหาก่อน นี่ไง เจอแล้ว
โอ้ บาน
ดอก
บานกับดอกหยัง ดอกจูมก่อน
บานกับจูม ว่างะๆ นี่
บานงามอยู่ครับ
เจอแล้ว เจอแล้วนะ
ดูที่ฝั่งนี้
นี่ ครับ เจออีกหนึ่งดอก
ดอกบาน
แม่นบ่ล่ะนะ
สาม สาม โอ้ นี่มาหลายนะ โอ้ สี่ ห้า
เอ๊ะ
ห้าวะค่ะ
ไหน
นี่มีกี่ดอกพอครับ
ดอกเดียว แม่นบ่
โอ้ ดอก <laughs> นึกว่าเกิดซ้อนกัน
จ้ะ แต่ว่าบานทุกดอกนะ
บานหมดเนาะ มาบุญมาจับบานงามอยู่ครับ
จ้า อุ๊บ โอ้ มาทางหลัง มีอีกไหม โอ้ย บานเพิงๆ อีกละ
นี่มีปูเนาะ ออกดอกเดียว
นี่เขามีปูเลย นี่ โอ้ย
โอ้ นั่นเหรอ
นี่ หาแต่ว่าเพิ่นบ่มีคู่
ใบไม้ปกไว้
ป๊าด มื้อนี้ก็บานงามๆ เลยเนาะ
ครับ
มันกำลังแดดหวานเนาะ
หอมนี่เฮาบ่เคยเก็บเนาะ
แดดแฮงเมื่อวานกับมื้อนี้เนาะ
ครับ
มื้ออื่นได้ก็หน้าแตกก็เด้อจ้ะมื้อ เนี่ย เห็ดหน้าบ่แตกเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าแดดมันบ่แฮงเตื้อ วันสองวัน
มันฮ้อนนำแล้วเนาะ อากาศบ่หนาว
ครับ
สองมื้อมานี่อากาศบ่หนาวแล้วจ้ะ
ครับ
มื้อวานกับมื้อนี้เห็ดเลยหน้าบ่แตก
ครับ
ที่แท้เพิ่นแตกเพราะหนาวนี่แล้ว
แต่มันเย็นตอนเช้าบ่ได้เนาะ บ่ายมามันฮ้อนครับ อากาศอบอ้าวอยู่ตอนวันครับ มา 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 อันนี้
แดงนะครับ ค่ำ แดงค่ำนี่ก็แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ จุ่ม ไม่คู่ หนึ่งจุ่ม
ทีเดียว อันก่อแดงนี่ครับ หนึ่งดอก บานงามอยู่เนาะ ครับ ดอกเดียว
หนึ่งดอกหนึ่ง
โอ้ สองดอก ดอกนี้เหมาะขนาด
โอ้ย ดอกนี้เหมาะ นี่จ้ะ
หนาตุ๊บกึกเนี่ยเนาะ
หนาแฮง
สี
อันนี้อะไร เห็ดแดงหน่อย อันนี้คือถือว่าแมงกอแดง
ครับ
เห็ดแดงหน่อย
เห็ดแดงหน่อยนะ
จังแมนเนาะจ้ะ
ครับ สองดอก หาหมู่กันบ่
หาหมู่กัน
ตะดอกบานเนาะ กี่ดอกครับ ดอกเดียวเนาะ
นี่หนาบ่แตกพอดอก นี่ไง ฮังมดแดง
ฮังมดแดงเก่า
โอ้ย เป็นเพิ่งอยู่ดอกนึงเนี่ย นี่ โอ้
บานงามอยู่ ครับ
นี่ดอกเดียว
ครับ
อันนี้บ่เห็นสี
โอ้ นี่สีซีด นี่สีเหมือนใบไม้เลยเนี่ย
มันเป็นกอส้มจ้ะเนี่ย เห็ดกอดอกสีส้ม
ขอบคุณครับ โอ้ย ดอกเหมาะดอกงามครับ
อีกจุ่มหนึ่ง ก็ยังดีได้ ได้เก็บหลายอยู่มื้อนี้
สองสี่สามมันนะนะ สี่กันนะ
คู่กัน เพิ่นว่าสี่ดอก นี่ อันนี้ก็คู่ นี่เกิดเป็นคู่นี่แม่เนาะ
ครับ แนท หนึ่งดอกครับ
ดอกใหญ่ พุ่นจ้ามึง โอ้ย หลังยักษ์ๆ นี่เนาะๆ
ยักษ์
เนี่ย ปาด
โอ้
ดอกหนาแฮงจ้ะนี่มึง เกือบเต็มตา
จีครับ จีน้อย จีครับ ผมนี่มีดอกเดียวครับ
ได้อยู่จุ่มหนึ่ง
เด่นๆ นี่เนาะ
อันนี้ใส่ถุงมือว่าจะไปเก็บบักบกเนาะ
ครับ ดอกหนึ่งครับ มีหลายก็สนัด โอ้ แก่นนะครับ แก่นนี้ได้อยู่ครับ นี่ หยิกได้
หยิกๆ เมือง หาบักสีดาเมือกินส้มกันจ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้ม
ครับ
เมิดโฮมละบักอันยังนะ เห็ดกอ
เห็ดกอ ปั่นสองบ่าวเนาะ พูดสองแก่น เต็งๆ กว่า หลายพุ่นเนาะ เนี่ย แก่นนี้ก็ได้ ไม่ได้ดอกครับ โอ้ น่าจะหนักละ <laughs> อาศัยหมวก ปล่อยให้มันสุกหน่อยเนาะ กลับมาแวะเก็บครับ
สุกไปมื้อละน้อยละน้อย
ครับ
ไป ไป ต้นหน่วยใหญ่บ่ทันใสอยู่
ยังน้อยอยู่เนาะ ผลงานของเฮาครับวันนี้
จ้า
หมานอยู่ครับ
ได้ทั้งนี้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ หน่วยบักกล้วยเนาะ ทางเหนือฮ้องบักกล้วยครับ
จ้า
กล้วยก๋า
บ้านสะได้เอิ้นบักสีดา
ครับผม ครับ
สีดาขี้นก
ครับ เก็บไปกิน แก้เคล็ดลับเนาะ ผ่าบักบกครับ
จ้า
เห็ดครับ นี่ก่อแดงก็ดอกงามๆ อยู่ครับ ดอกจีดอกบานเนาะ
จ้า ครับ มื้อนี้สีสวยสดใส บ่ทันแตก
ครับผม ดอกงามๆ อยู่ครับ
บ่หนาว
ครับ พอได้พอเก็บพอหมานอยู่ครับวันนี้เนาะครับผม
จ้า
ครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้านป่าพาลุยเนอะนะครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เนอะนะครับ วันนี้ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ท้องฟ้าสดใสครับ แดดออกละ
จะหนาวจะฮ้อนเนี่ย
<laughs> เจ๊าก็เย็นๆ อยู่ครับเนาะ บ่ายมาเริ่มฮ้อนแล้วครับ